ชีวิตปัจจุบัน ออย ศรุตา หายหน้าจากวงการ10 ปี เรียกได้ว่าเปิดภาพล่าสุดคุณออย ศรุตาที่มีประเด็นมือที่ 3 เมื่อหลายปีก่อน โดยสาวออยได้ขออนุญาตแฟนหนุ่มก่อนเปิดใจทุกประเด็นในส่วนประเด็น Talk of the Town ด้วยกับประโยคที่ว่าอยากหน้าเหมือนออย ศรุตา ที่ซุปตาสาวคนหนึ่งได้โพสต์ใน Twitter คุณออยก็ชี้แจงว่าสำหรับออยตอนนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องตลกขำๆไปแล้ว เพราะว่าออยเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นจนกลายเป็นว่ามีผลกระทบมากมายเฉยเลย เริ่มต้นมาจากที่ออยเนี่ยไปออกรายการเกมโชว์แล้วเขาถามว่าเคยคบกับไฮโซคนนี้ไหมออยก็ตอบว่าเคย แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้นนะ ตอบไปตรงๆ เพราะว่ามันผ่านมา 5-6 ปีแล้ว แล้วการคบกันมันก็มีหลายระดับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อธิบายยาวไปนะ แล้วก็มีพี่ส่งข้อความมาให้ดู ก็งงแล้วก็ตกใจไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนทำ เพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรแล้ว เราก็มีแฟนคบกันมา 2 ปีแล้วด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข้อความขอโทษเป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าประชดประชัน มีการขอโทษผ่านสื่อ ผ่านการแถลงข่าวชี้แจง ก็ต้องถามว่าขอโทษใคร เพราะเวลาโพสต์ว่าอยากหน้าเหมือนออย ศรุตา มีการให้สัมภาษณ์แบบแบ่งชนชั้น ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดแบบนั้น เรื่องต้นทุนสูงการเป็นนางรองพูดอะไรก็ผิดเสมอหรือเปล่า ออยพลาดเองที่ไปตอบคำถามนั้นในรายการ ผลที่ออกมาก็คือตั้งรับไม่ทันจริงๆในตอนนั้น ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ได้คิดจะฟ้องหรือว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้คิดว่าเป็นเรื่องตลกไปแล้ว แล้วก็เป็นบทเรียนด้วย ออยเคยบอกเอาไว้ว่าไม่ขอร่วมงานด้วย แต่ตอนนี้ขอคิดใหม่แล้ว ออยสามารถร่วมงานด้วยได้ มองเรื่องนี้เป็นแค่น้ำผึ้งหยดเดียวไปแล้ว นั่นเองล่ะค่ะ